โครงการกิจกรรมที่ดำเนินงานในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด สิบห้า กิจกรรม งบประมาณทั้งหมดที่ใช้ เก้าหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ดังนี้ หนึ่ง โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ งบที่ใช้ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบสี่ บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบสี่จุดเก้าสอง สอง กิจกรรมปลอดภัยไว้ก่อน งบที่ใช้ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบสี่จุดแปดเจ็ด สาม กิจกรรมปรับพื้นฐาน งบที่ใช้ สองพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาท ร้อยละความสำเร็จ หนึ่งร้อย สี่ กิจกรรมคิดซาเนีย งบที่ใช้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบห้าจุดเก้าสาม ห้า กิจกรรม Kids on Stage งบที่ใช้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งห้า หก กิจกรรมหนูทำได้ งบที่ใช้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบหกจุดสี่สี่ เจ็ด โครงการหนูน้อยนักอ่านกับตะกร้านิทาน งบที่ใช้ แปดร้อยห้าสิบ บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด แปด โครงการกีฬาสี งบที่ใช้ สามหมื่นสองพันหกร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ เก้า โครงการสุขภาพดีหนูสร้างได้ งบที่ใช้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบหกจุดเก้าห้า สิบ กิจกรรมอัลซูรอสัมพันธ์ งบที่ใช้ หกพัน บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบสองจุดสามเจ็ด สิบเอ็ด กิจกรรมเสริมทักษะกีฬาตี งบที่ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จ หนึ่งร้อย สิบสอง กิจกรรมปฐมนิเทศ งบที่ใช้ สามพันห้าร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด สิบสาม โครงการนิเทศภายใน งบที่ใช้ หนึ่งพัน บาท ร้อยละความสำเร็จ สี่สิบสองจุดแปดห้า สิบสี่ โครงการปรับภูมิทัศน์ งบที่ใช้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จ หนึ่งร้อย สิบห้า โครงการพัฒนาบุคลากรสู่มืออาชีพ งบที่ใช้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จ หนึ่งร้อย โครงการกิจกรรมที่จะดำเนินงานในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทั้งหมด สิบหก กิจกรรม งบประมาณ สองแสนสาม มหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมคิดซาเนีย งบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลาดำเนินงานวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง กิจกรรม Kids on Stage งบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท ระยะเวลาดำเนินงานทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์ สาม กิจกรรมหนูทำได้ งบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ระยะเวลาดำเนินงานวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ กิจกรรมจินตคณิตชิงแชมป์ภายใน งบประมาณ ห้าพัน บาท ระยะเวลาดำเนินงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า กิจกรรมหนูน้อย ไอ ซี ที งบประมาณ สามพัน บาท ระยะเวลาดำเนินงานวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก โครงการหนูน้อยนักอ่านกับตะกร้านิทาน งบประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลาดำเนินงานจัดทุกๆวันจันทร์ของสัปดาห์ เจ็ด กิจกรรมเสริมทักษะกีรออาตี งบประมาณ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลาดำเนินงานตลอดภาคเรียน แปด โครงการวันเด็กดีของอัลลอฮ์ งบประมาณ สองหมื่นสี่ร้อย บาท ระยะเวลาดำเนินงาน สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้า โครงการอบรมจริยธรรม งบประมาณ สามพัน บาท ระยะเวลาดำเนินงานวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบ โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้าง งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ระยะเวลาดำเนินงานเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ด โครงการบัณฑิตน้อย งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ระยะเวลาดำเนินงานเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง โครงการสุขภาพดีหนูสร้างได้ งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลาดำเนินงานเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสาม กิจกรรมพบปะผู้ปกครอง งบประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ระยะเวลาดำเนินงานเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสี่ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน งบประมาณ เก้าพัน บาท ระยะเวลาดำเนินงานเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้า โครงการพัฒนาบุคลากรสู่มืออาชีพ งบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ระยะเวลาดำเนินงานตลอดภาคเรียน
สิบหก โครงการนิเทศภายใน งบประมาณ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลาดำเนินงานตลอดภาคเรียน
สำหรับโครงการกิจกรรมต่างๆของแผนกอนุบาล จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ วัสสลามค่ะ